มาแล้วนะจ๊ะสุดสวยมาแล้วจ้าสุดสวยกินลมชมวิวกินลมชมวิวแล้วทีนี้เรามาคุยกันนะจ๊ะมาตอบคอมเมนต์แฟนคลับนะจ๊ะอยู่ว่างๆอยู่ว่างๆนะคะเป็นตุ๊กตาหน้ารถมีแฟนคลับบอกว่าเป็นตุ๊กตาผีสนะเอาไปนะตุ๊กตาผีที่น่ารัก
Oh, kangaroo sleeping over there.
นี่แว่
Back there.
โอ้ยพ่อใหญ่นี่แม่เห็นกับบ่บอกข่อยกำลังเบิ่งความสวยความงามของเจ้าของอยู่ข่อยก็เลยบ่ได้เห็นแกงกะลู How many?
I think I saw one, but there might have been more.
โอ้เรลลี่นี่มาตอบคอมเมนต์แฟนคลับนะคะตุ๊กตาผีที่น่ารักเลือดมันแต่ในเบาคนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดผัวรักผัวหลงนะแค่เธอเป็นผัวกับแอมกับไอซะแล้วอะไรนี่มีแฟนคลับเขียนมาว่าอะไรเขาตำหนิอะไรนี่เขาตำหนิแทนที่จะปรับปรุงกับทำทุเรศกับทำทุเรศเหมือนคนตายอดตายอยากว่าสันว่าเอาผัดไว้ครับวันนี้เพิ่นตอบกันเนาะมีคนนี่มาตอบคุณว่าใครบอกว่าเขาทุเรศใครบอกว่าเขากินมูมามดูดีดีสิเหมือนแม่ลิงพันธุ์ผสมเลยหาดูยากนะเพราะว่าเมืองไทยไม่มีพันธุ์นี้บอวิเลยสแมนแตนเลยพวกนี้นะพวกที่ชอบดูถูกคนสาธุเกิดชาติหน้าชาติไหนไม่ลูกมีหลานขอให้หนาคือยายชมพู่ <laughs> ขอให้หนาคือยายชมพู่เด้ออืมมาพวกที่ดูถูกยายชมพู่เหยียดพวกที่เหยียดผิวเหยียดสีหน้าเหยียดความสวยความงามสูเกิดชาติหน้าชาติใดมีลูกมีเต่ามีหลงมีหลานมีเหลนขอให้หน้าตาคือยายชมพู่คนที่ไหนเกลียดยายชมพู่หลายๆอืมนะจ๊ะให้พรจ้ะ <laughs> ให้พรนะจ๊ะแต่ว่ามาติมาเตือนเงี้ยไม่ว่ากันหรอกแต่ว่ามาด่าเนี่ยสิมาด่านี่สิไปทำอะไรให้ถึงมาด่ายายชมพู่ยายชมพู่ไปกินบนหัวโคตรพ่อโคตรแม่มันหรือไงไปขี้ใส่ปากมันหรือไงยายชมพู่ไปเอาของของมันมากินหรือไงมันถึงเดือดร้อนกันนักหนา ยายพูจะกินยังไงก็เรื่องของยายชมพู่สามีสุดที่รักยังไม่จมยังไม่ว่าเลยคุณสามีดูคลิปยายชมพู่อยู่นะอืมคุณสามีดูคลิปยายชมพู่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เลิศสแมนแตนเลยสามีเขาสนับสนุนเมียเขาเมียเขาเก่งไงเมียเขาเก่งกินมุมมามกินซกมกสวดลวดตาสวดกินแบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาคือมันเป็น character ไงรู้จักคำว่า character ไหม Do you know character <laughs> You don't know อ่ะไม่รู้ใช่ไหมคำว่า character เคยดูหนังเคยดูละครไหม ไม่เคยใช่ไหมคะ ถ้าไม่เคยก็มาดูยายชมพูนะคะ นั่นนะนะจะให้ยายชมพูปรับปรุงเหรอ ถ้ายายชมพูเป็นคนเลวยายชมพูจะปรับปรุงอยู่ ยายชมพูไปฆ่าไปตุนไปต้มตุ๋นคนนั้นไปต้มตุ๋นคนนี้ไปหลอกลวงคนนั้นไปหลอกลวงคนนี้ ไปแบบว่าไปเป็นเมียน้อยคนนั้น ไปเอาผัวคนนั้นมาทำผัว ไปเป็นชู้กับคนนั้นยายภูจะปรับปรุง แต่นี่ยายภูแค่ทำคลิปกินโชว์ มันอยู่ที่สไตล์ยายชมพู มันอยู่ที่ความสุขยายภู มันอยู่ที่ของยายชมพู ยายภูกินอยู่บ้านยายภูยายภูกินอยู่ช่องยายชมพู <laughs> แต่คนอื่นเดือดร้อน ช่างหัวมัน ฉันไม่สนช่างหัวมันนะคะ บางคนก็บอกว่า กูเกลียดมึงจังเลย กูไม่ชอบมึง กูไม่ดูมึงสักที แต่มาเข้ามาคอมเมนต์ทุกคลิป ไม่ดูยังไง <laughs> ไม่ดูยังไง <laughs> ไม่ดูยังไงเข้ามาคอมเมนต์ทุกคลิปเอายาวไปยาวไปนะคะ นะคะนะคะ จะให้ยายชมพูปรับปรุงนะคะ ถ้ายายชมพูเป็นคนเลวยายภูก็จะปรับปรุง ท่านใดพูนิสัยแย่ๆยายภูก็จะปรับปรุง แต่เรื่องกินมีแต่ยายชมพูจะปรับปรุงให้มันแบบกินเลิศวังอลังการคำใหญ่กว่าเก่าแซ่บนัวกว่าเก่านะคะ I fall in love for me.